นี่นะฮะในกล่องเขียนว่า 3 ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะหลังจากที่บังริดใส่น้ำลงไปแล้วเนาะมันไม่ซึมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะ 3 ชั้นจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวบังริดจะลองตัดดูนะฮะ ตัดไปเลยฮะ ตัดไปเลยครับ นี่ครับตัดหมดแล้วนะ เป็นยังไงบ้างแกะดูตรงนี้ครับ 1 2 3ก็ถือว่า 3 ชั้นอยู่นะก็ถือว่าโอเคแล้วนะของร้านนี้นะครับ นะผ่านนะถือว่าผ่านนะแต่ว่ามันบางนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับนะด้วยราคา9 บาทนะครับถือว่าถูกนะครับใช้งานได้เลยนะคิดว่าอย่างนั้นนะถ้าใครที่ว่า มีความรู้นะสามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับแต่ว่าถ้าดูที่กล่องนะก็คือ non medical นะครับก็คือจะ ก็บอกแล้วนะว่ามันไม่สามารถใช้ในทางการแพทย์ได้เนาะเพราะว่า นะถ้าตามที่ดูตรงนี้นะแต่ว่าถ้าตามที่บังริดทดสอบให้ดูนะครับแต่ว่าบังริดไม่แน่ใจว่า มันจะดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม บังริดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผมโอเค
Amazing!